แม่มันคนเล็ก
บริเวณนี้คือบริเวณน้ำตกนะครับเป็นจุดพักผ่อน จุดแห่งผู้ที่ พุทธศาสนิกชนนะครับผู้ที่มากราบไหว้คุณย่าม่วนเรากราบไหว้พระในวัดศาลาลอยได้พักผ่อนกัน เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับสวยงามครับ อากาศเย็นร่มรื่นเย็นสบายครับ แล้วก็มีกิจกรรมฝาผนังบริเวณตรงนี้เลยนะครับ สามารถเป็นจุดที่ถ่ายรูปได้นะครับ สาวน้อยเดินเที่ยวสาวน้อยมาทำบุญ ครับอันนี้คือบริเวณภายในบริเวณ น้ำตกที่สร้างขึ้นบริเวณภายในวัด ศาลาลอยนะครับเป็นจุดที่ให้พุทธศาสนิกชนได้มา พักผ่อนในระหว่างการเดินทางกราบไหว้แล้วก็เหนื่อย พักให้เหนื่อยแล้วก็ทำบุญต่อ นี่ก็เป็นการน้ำตกได้สวยงามครับไม่ใช่น้ำตกธรรมชาติเป็นน้ำตกฝีมือมนุษย์แต่ทำมาได้สวยงามมากนะครับ มีไอมี เมฆหมอกขึ้นมาด้วยครับ เลียนแบบธรรมชาติตามหุบเขานะครับ ตามป่าตามเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีหมอกควันไม่ใช่หมอกควันมีหมอก ตามภูเขาใช่ไหมครับตามเขาจะมีหมอกลงนะครับ ผมบ่กล้ายกกล้องสูงนะย่านติดคนอื่นย่านเพิ่นว่า เรื่อง สิทธิมนุษยชนย่านละเมิดสิทธิเพิ่นครับว่า การละเมิดสิทธิเพิ่นถ้าผู้ใดเกิดติดมันในคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ
เขาวางแล้วก็เอง
ไม่วางไว้ก่อน
ร่มรื่นสะอาดสวยงามนะครับ มาแวะมาจุดเป็นจุดพักผ่อนนะครับ ข้างๆก็จะเป็นร้านขายกาแฟภายในวัดนะครับ อุดหนุนกาแฟทำบุญ ด้วยการอุดหนุนกาแฟภายในวัดนี่ก็ได้นะครับ มีการประดับจัด สวยงามครับบริเวณรอบร้านกาแฟนะครับ มีที่ให้นั่ง ทานกาแฟกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีต้นจาน เครือนะครับต้นจานแล้วก็ต้นจานดอกจานนะครับแล้วก็ต้นจาน ต้นดอกจาน ต้นจานเครือ เดี๋ยวเขาอยากไปเข้าห้องน้ำนะครับ เที่ยวแล้วครับทางไปสุขาครับเดี๋ยว เจ้าหน้าที่บ้านเขาอยากไปเข้าห้องน้ำเบาๆกันนะครับ นี่คือบริเวณด้านหลังที่ เจ้าหน้าที่บ้านจอดรถนะครับ ใกล้ๆกันที่นี่ห้องน้ำไปบริการ ประชาชนไปบริการ พุทธศาสนิกชนนะครับ มีจากใต้ห่มจานเครือหลายครับปลูกไว้ท่านในหลาย อันนี้ก็จะเป็น ต้นจานเครือและต้นเฟื่องฟ้าขึ้นไปยุคกับต้นจานครับสวยว่าครับพี่น้อง เฟื่องฟ้ามันโตทันกับต้นไม่ใช่ต้นจาน ต้นหูกวาง <laughs> ใช่ไหมครับ ต้นหูกวางเนาะเนาะ แล้วมีเฟื่องฟ้าแซมไปอีกใช่ไหมครับ สวยสวย พี่น้องนางเอกผม มานั่งรถเนี่ยว่าไปใส่มาใส่นางเอกผมมา
มันมาไหว้พระให้ลูกก่อน ก็สอน
พี่น้องนางเอกผมมันนั่งอยู่นี่มันจะมาหอดมันไปใส่อยู่
จ้า
ไปไหว้ย่าแล้ว
ให้ละโงกอยู่แป๊บนึงนะคะ
นะครับไปไหว้ย่าไปไหว้วัดครับ ไปหากินกาแฟร้านนี้มานั่งกินหน่อยหิวกาแฟแล้ว ก็นั่ง กินกาแฟนะครับ นายเอกผมกำลังจะซื้อกาแฟอยู่ ครับข้างหน้าก็นั่งกาแฟ นั่งกาแฟกาแฟ
เป็นยังไง เติมพลังงานจ้าผู้เฒ่าผู้เฒ่า งำซาซามันจะติดคอ โอ้คือสิเมื่อยคักเนาะ เป็นจั่งใด
ชื่นใจ
ผู้เฒ่าบ่เฮ็ดหยังกินแล้วก็นอนแล้วก็แอ่วไปหาเล่นหาเที่ยวเฮ็ดเวียกบ่ได้เมื่อยบ่มีแรง แอร์ได้ไหม
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสำบายดีครับ